คุณเคยรู้สึกหมดไฟ อ่อนล้า หรือขาดสมาธิในการทำงานใช่ไหมครับ ในโลกของการสร้างความมั่งคั่ง พลังงาน Energy คือสกุลเงินที่สำคัญที่สุดครับ ถ้าคุณไม่มีพลังงานในการทำงาน ไม่ว่าโอกาสทางการเงินจะใหญ่แค่ไหน คุณก็จะคว้ามันไว้ไม่ได้อยู่ดี ผมจะบอกว่า สุขภาพที่ดีที่สุดคือแหล่งพลังงานที่ไม่มีวันหมด และเป็นการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนเป็นเงินอย่างต่อเนื่องครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ห้า ข้อการเงิน ฉลาดเกษียณนะครับ นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จทุกคนรู้ดีว่า การดูแลตัวเองคือกลยุทธ์ทางธุรกิจที่สำคัญที่สุด เพราะถ้าคุณมีพลังงานและความคิดที่เฉียบคม คุณก็จะสามารถทำงานสร้างเงินได้อย่างต่อเนื่อง และมีประสิทธิภาพสูง วันนี้ผมจะมาเปิดเผย ห้า พฤติกรรมสุขภาพที่ช่วยให้คุณมีแรงทำงานหาเงินต่อเนื่อง ซึ่งเป็นเคล็ดลับที่จะทำให้คุณสามารถทำงานหนักได้อย่างชาญฉลาด โดยไม่ทำลายสุขภาพและอนาคตทางการเงินของคุณครับ
พฤติกรรมที่ หนึ่ง พลังงานสมอง หนึ่ง จัดระเบียบการนอนหลับให้มีคุณภาพ ไม่ใช่แค่ปริมาณ การนอนหลับไม่ใช่แค่การพักผ่อน แต่คือกระบวนการล้างพิษ และฟื้นฟูเซลล์สมองที่จำเป็นต่อการตัดสินใจทางการลงทุนที่ถูกต้องครับ ผลกระทบต่อการเงิน การนอนหลับที่ไม่มีคุณภาพ แม้จะครบ แปด ชั่วโมง จะทำให้คุณตัดสินใจพลาดในเรื่องสำคัญ เกิดความผันผวนทางอารมณ์ ซึ่งนำไปสู่การซื้อของตามใจ และลดประสิทธิภาพในการทำงานหาเงิน วิธีแก้ที่ชาญฉลาดคือ กำหนดเวลาเข้านอนและตื่นนอนให้เป็นเวลาเดียวกันทุกวัน แม้ในวันหยุด และสร้างกิจวัตรก่อนนอน งดหน้าจอ สามสิบ นาที อาบน้ำอุ่น เพื่อให้ร่างกายรู้ว่าถึงเวลาพักผ่อนแล้ว มุมมองทางการเงินและสุขภาพ ให้มองว่าให้มองว่าการนอนหลับที่มีคุณภาพ คือการเพิ่มพลังงานของสมอง ที่ช่วยให้คุณสามารถคิดกลยุทธ์การลงทุนที่ซับซ้อนได้ดีขึ้น และช่วยลดความเสี่ยงของการตัดสินใจที่ผิดพลาดในการใช้จ่ายครับ พฤติกรรมที่ สอง น้ำมันหล่อเลี้ยงร่างกาย สอง การดื่มน้ำอย่างสม่ำเสมอ คือน้ำมันหล่อเลี้ยงการสร้างเงิน นี่คือสิ่งที่ง่ายที่สุด แต่คนมักมองข้ามมากที่สุดครับ ร่างกายของคุณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คือน้ำ และการขาดน้ำส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพในการทำงานอย่างรุนแรง ผลกระทบต่อการเงิน การขาดน้ำเล็กน้อย จะทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้าเรื้อรัง ปวดหัว และขาดสมาธิ ซึ่งทำให้งานที่ควรเสร็จใน หนึ่ง ชั่วโมง ยืดเยื้อออกไปเป็น สอง ชั่วโมง นี่คือการสูญเสียประสิทธิภาพที่ทำให้คุณทำงานสร้างเงินได้น้อยลง วิธีแก้ที่ชาญฉลาดคือ วางขวดน้ำที่ระบุปริมาณชัดเจน ไว้บนโต๊ะทำงานตลอดเวลา และกำหนดเป้าหมายการดื่มให้หมดภายในช่วงเวลาที่กำหนด เช่น สอง ลิตรต่อวัน มุมมองทางการเงินและสุขภาพ ให้มองว่าน้ำคือเชื้อเพลิงราคาถูก ที่ช่วยให้เครื่องจักรทำเงินของคุณทำงานได้อย่างเต็มกำลัง การดื่มน้ำอย่างเพียงพอช่วยให้ร่างกายเผาผลาญได้ดีขึ้น ซึ่งหมายถึงคุณมีพลังงานสำรองในการทำงานต่อเนื่องตลอดทั้งวันครับ พฤติกรรมที่ สาม กำจัดความเมื่อยล้าจากการนั่ง สาม การเคลื่อนไหวเล็กน้อย Micro Movement ทุกชั่วโมง ความเข้าใจผิดคือคุณต้องออกกำลังกายหนักๆ หลังเลิกงานเท่านั้น แต่ความจริงคือการนั่งนานๆ คือยาพิษที่ทำลายความสามารถในการทำงานของคุณอย่างช้าๆ ครับ ผลกระทบต่อการเงิน การนั่งทำงานนานเกินไปทำให้เกิดความเมื่อยล้าสะสม ที่ทำให้คุณรู้สึกอยากพักมากขึ้น ปวดหลังเรื้อรัง ซึ่งต้องเสียเงินค่ารักษา และสมองล้า วิธีแก้ที่ชาญฉลาดคือ ใช้แอปตั้งเวลาให้ลุกขึ้นเดิน หรือยืดเหยียดร่างกาย ห้า นาที ทุกๆ หนึ่ง ชั่วโมง การเคลื่อนไหวเล็กน้อยนี้ช่วยให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น นำออกซิเจนเข้าสู่สมอง และช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อที่ตึงเครียด มุมมองทางการเงินและสุขภาพ การลุกขึ้นยืนทุกชั่วโมง คือการ reboot สมองที่ทำให้คุณสามารถกลับมาโฟกัสกับงานที่ซับซ้อนได้อย่างรวดเร็ว การยืดเหยียดร่างกายช่วยป้องกันความเจ็บป่วย ที่จะส่งผลกระทบต่อการหยุดทำงานหาเงินของคุณในอนาคตครับ พฤติกรรมที่ สี่ อาหารเสริมความเร็ว สี่. จัดให้มีอาหารมื้อเล็กที่มีโปรตีนสูง protein snacks ตลอดวัน พลังงานในการทำงานที่สม่ำเสมอไม่ได้มาจากน้ำตาล แต่มาจากโปรตีนและไขมันดีที่ถูกย่อยอย่างช้าๆครับ ผลกระทบต่อการเงิน การกินอาหารมื้อใหญ่ที่มีคาร์โบไฮเดรตสูง เช่น ข้าวผัด บะหมี่ จะทำให้เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดพุ่งสูง และตามมาด้วยภาวะง่วงนอนหลังอาหาร ซึ่งทำให้คุณสูญเสียเวลาทำงานที่สำคัญไป หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงหลังมื้อเที่ยง วิธีแก้ที่ชาญฉลาดคือ เตรียมอาหารว่างที่มีโปรตีนสูง เช่น ไข่ต้ม โยเกิร์ตกรีก ถั่วเปลือกแข็ง ไว้ใกล้ตัว และกินมันในปริมาณน้อยๆ ตลอดทั้งวัน มุมมองทางการเงินและสุขภาพ การรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ เป็นการรักษาระดับสมาธิที่ช่วยให้คุณทำงานได้อย่างต่อเนื่องและมีคุณภาพ คุณสามารถใช้เวลาในการทำงานหาเงินได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ถูกอาการง่วงหลังอาหารมาเป็นอุปสรรคครับ พฤติกรรมที่ ห้า การกำหนดขอบเขต ห้า. กำหนดเวลาที่ชัดเจนสำหรับการเลิกงานและการพักผ่อน คนส่วนใหญ่มักทำงานเกินเวลาด้วยความรู้สึกผิดว่างานยังไม่เสร็จ ซึ่งการทำแบบนี้กำลังส่งผลเสียต่อความสามารถในการทำงานระยะยาวครับ ผลกระทบต่อการเงิน การทำงานต่อเนื่องโดยไม่มีการพักผ่อนที่เพียงพอ จะนำไปสู่ภาวะหมดไฟ เบิร์นเอาท์ ซึ่งอาจทำให้คุณต้องพักงานไปนานหลายเดือน เพื่อฟื้นฟูร่างกายและจิตใจ นี่คือความเสียหายทางการเงินที่ยิ่งใหญ่ที่สุด วิธีแก้ที่ชาญฉลาดคือกำหนดเวลาปิดคอมพิวเตอร์ที่แน่นอน แล้ว commit ที่จะทำงานอดิเรกหรืองานบ้านที่ไม่เกี่ยวกับงานหลัก สามสิบ นาทีทันทีที่เลิกงาน การทำแบบนี้จะช่วยให้สมองของคุณเปลี่ยนโหมด และไม่คิดถึงงานตลอดเวลา มุมมองทางการเงินและสุขภาพ การเคารพเวลาพักผ่อน คือการป้องกันภาวะหมดไฟที่เป็นต้นทุนสูงสุดของการทำงาน เมื่อคุณพักผ่อนอย่างเต็มที่ คุณจะกลับมาทำงานด้วยความคิดสร้างสรรค์ และประสิทธิภาพที่สูงขึ้น ซึ่งทำให้คุณสามารถสร้างรายได้ได้มากขึ้นในเวลาที่น้อยลงครับ
การดูแลสุขภาพไม่ใช่เรื่องของการเสียเงิน แต่คือกลยุทธ์การหาเงินที่ยั่งยืนครับ เมื่อคุณมีพลังงานเหลือเฟือ คุณก็จะสามารถคว้าโอกาสทางการเงิน และทำงานสร้างความมั่งคั่งได้อย่างต่อเนื่องไปจนถึงวัยเกษียณครับ เมื่อคุณจัดระเบียบการนอนหลับ เมื่อคุณลุกขึ้นเคลื่อนไหวทุกชั่วโมง และเมื่อคุณจัดการพลังงานด้วยโปรตีน คุณก็จะได้ทั้งชีวิตที่แข็งแรง และกระเป๋าเงินที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่งแล้วครับ ขอให้คุณลองทำตามพฤติกรรมง่ายๆ หนึ่งใน ห้า ข้อนี้ตั้งแต่วันนี้นะครับ นั่นคือการตัดสินใจที่ฉลาดที่สุดที่จะช่วยให้คุณมีแรงทำงานหาเงินต่อเนื่องได้อย่างแท้จริงครับ เป็นยังไงบ้างครับกับ ห้า พฤติกรรมสุขภาพที่ช่วยให้คุณมีแรงทำงานหาเงินต่อเนื่อง สรุปสั้นๆ อีกครั้งนะครับ หนึ่ง. จัดระเบียบการนอนหลับให้มีคุณภาพ สอง. การดื่มน้ำอย่างสม่ำเสมอ สาม. การเคลื่อนไหวเล็กน้อย Micro Movement ทุกชั่วโมง สี่. จัดให้มีอาหารมื้อเล็กที่มีโปรตีนสูง protein snacks ตลอดวัน ห้า. กำหนดเวลาที่ชัดเจนสำหรับการเลิกงานและการพักผ่อน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆ เรื่องการเงินแบบนี้อีก อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ